สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการโหนกระเช้านะครับกับวันนี้กระผมโชคทวีมาตราครับ วันนี้นะครับเราไปอยู่ที่กระแสประเด็นเกี่ยวกับทางม้าลายซึ่งเป็นประเด็นที่กำลังเป็นที่จับตามองของคนในสังคมนะครับซึ่งวันนี้นะครับเราได้เชิญผู้เชี่ยวชาญทางด้านกฎหมายนะครับนั่นก็คือคุณทนายโอโซนนะครับและก็ผู้ที่มีความรู้เกี่ยวกับการใช้ถนนใช้รถใช้ถนนนะครับนั่นก็คือเจ้าหน้าที่กรมขนส่งทางบกนะครับคุณเปอร์นะครับและก็วันนี้นะครับเราได้เชิญผู้ประสบอุบัติเหตุนะครับในบริเวณทางม้าลายมาร่วมพูดคุยกับพวกเราด้วยนั่นก็คือคุณภูมินทร์นะครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชมอย่างที่ผมได้กล่าวไปข้างต้นวันนี้เราจะมาถอดบทเรียนเกี่ยวกับเรื่องราวนี้กันนะครับว่าเราควร จะทำอย่างไรกับประเด็นนี้ดีเราจะมีวิธีการแก้ไขอย่างไรดีนะครับ ก่อนที่เราจะไปพูดคุยกันนะครับเดี๋ยวเราไปชมคลิปจากทางบ้านที่ส่งเข้ามาในรายการของพวกเราก่อนครับเชิญครับ
ทางม้าลายหน้ากระทรวงวัฒนธรรม เป็นทางม้าลายที่มีปุ่มกดสัญญาณไฟรถยนต์ ทีมข่าวโหนกระเช้า ลองกดสัญญาณไฟข้ามถนน ไฟเขียวสว่างขึ้น มีเวลานับถอยหลัง ยี่สิบ วินาที เมื่อคนข้ามถนนหมดแล้ว สัญญาณไฟเขียวให้คนข้ามยังเหลืออีก แปด วินาที แต่กลับมีรถจักรยานยนต์ สาม คันขับฝ่าไป ซึ่งเป็นการฝ่าสัญญาณไฟแดงที่ต้องหยุดรถให้คนข้ามถนนก่อน
ครับที่เจอบ่อยก็จะเป็นเวลาเราข้ามถนนครับมันก็จะมีเลนหนึ่งที่จอดให้ข้ามอีกเลนก็ไม่จอดให้ข้ามก็ทำให้เราไม่สามารถข้ามถนนได้ครับ
ทางม้าลายบริเวณโรงพยาบาลเด็กถนนราชวิถี เป็นทางม้าลายที่ไม่มีสัญญาณไฟรถหยุด และทางม้าลายสองฝั่งถนนไม่ได้อยู่ในแนวที่ตรงกัน ทำให้การข้ามถนนบริเวณนี้ดูทุลักทุเล มาได้ครึ่งทางเมื่อเห็นเกาะกลางถนนแคบ กลับต้องเลี้ยวเพื่อให้ตรงกับแนวทางม้าลายของถนนอีกฝั่ง แต่ส่วนใหญ่มักเดินข้ามตามแนวทางม้าลายของถนนฝั่งที่เพิ่มเข้ามา ซึ่งหลายคนบอกถึงความรู้สึกที่ไม่ปลอดภัยและหวาดเสียว
ครับก็เหมือนกับว่าเวลาเราจะข้ามทางม้าลายอย่างเงี้ยทางม้าลายมันก็ไม่ตรงกันน่ะครับเราต้องข้ามตรงนี้แล้วเราก็ต้องเดินไปตรงนู้นเพื่อข้ามอีกทีหนึ่งแล้วมันก็จะเกิดความยุ่งยากสำหรับรถที่เขาต้องจอดให้เรานะครับก็เลยอยากให้มาปรับปรุงหรือพพัฒนาตรงเนี้ยอะครับให้มันทางม้าลายตรงกันหรือไม่ก็ทำเป็นเสาเอาไว้ให้เรากดเป็นไฟเขียวไฟแดงเวลาเราข้ามถนนอย่างเงี้ยครับมันก็จะได้เกิดความสะดวกแล้วก็ อ่าเป็นการ save เราด้วยนะครับ ก็อยากให้มาดูตรงนี้หน่อย
เราจะแก้ปัญหานี้กันอย่างไร
ครับหลังจากที่ได้รับชมคลิปจากทางบ้านไปคุณทนายโอโซนมีความคิดเห็นอย่างไรกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบริเวณทางม้าลายบ้างครับ
ครับสำหรับตัวผมเองก็รู้สึกสลดใจนะครับที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น เพราะว่าทางม้าลายเนี่ยก็เป็นเขตปลอดภัยนะครับสำหรับ ทุกคนตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ
คุณทนายช่วยอธิบายคำว่าเขตปลอดภัยให้ผมและคุณผู้ชมทางบ้านฟังหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อครับสำหรับเขตปลอดภัยนะครับก็จะเป็นพื้นที่ ในทางเดินรถนะครับที่มีเครื่องหมายที่แสดงไว้อย่างชัดเจนนะครับสำหรับให้คนเดินข้ามไปข้ามมานะครับหรือว่า ให้คนที่จะลงรถเนี่ยได้หยุดรอแล้วค่อยๆเดินข้ามทางต่อไปครับ
อ๋อครับ แล้วเอ่อคุณเปอร์ล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบริเวณทางม้าลายบ้างครับ
ครับผมก็เสียใจกับอุบัติเหตุที่ที่เกิดขึ้นนะครับ ผมก็สามารถช่วยได้ทางกฎหมายครับกรณีชนคนข้ามทางม้าลายโดยที่ไม่หยุดให้คนข้ามนะครับจะมีโทษปรับที่หนึ่งพันบาทครับ หากฝ่าฝืนสัญญาณไฟข้ามถนนในเขตชุมชนที่มาคู่กับทางม้าลายนะครับ จะปรับตั้งแต่สี่ร้อยจนถึงหนึ่งพันบาทครับและกฎหมายก็ได้กำหนดไว้อย่างชัดเจนนะครับว่า ผู้ที่ขับขี่รถเนี่ยต้องชะลอความเร็วของรถหรือหยุดรถหากเข้าใกล้ทางร่วมทางแยกหรือว่าทางข้ามนะครับหากมีการฝ่าฝืนก็จะปรับที่ห้าร้อยบาทครับ
ครับผมขอบคุณคุณเปอร์มากครับ แล้วมีมาตราไหนบ้างไหมครับที่เกี่ยวกับทางม้าลายครับคุณทนายครับ
ครับสำหรับทางม้าลายนะครับก็เป็นสัญลักษณ์จุดที่มีคนเดินข้ามถนนไปมาตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับซึ่งก็มีมาตั้ง สี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับโดยที่ เขาเนี่ยก็เขียนไว้ในหลายๆมาตรานะครับไม่ว่าจะเป็นมาตรา ยี่สิบเอ็ด มาตรา สี่สิบหก มาตรา ห้าสิบเจ็ด นะครับโดยกล่าวไว้ว่าเมื่อขับรถเข้าใกล้ทางม้าลายเนี่ยก็ต้องลดความเร็วลง หรือห้ามแซงก่อนที่จะถึงทางม้าลายเป็นระยะทางกว่า สามสิบ เมตรนะครับ แล้วก็หากมีคนที่กำลังข้ามทางม้าลายเนี่ยเราก็ต้องหยุดรถให้เขาข้ามทางไปก่อนนะครับแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับคุณโชคทวีเราก็จะเห็น คนที่ เสียชีวิตจากการเดินข้ามทางม้าลายอยู่เป็น ประจำนะครับซึ่งผู้ขับขี่เนี่ยก็ต้องปฏิบัติให้ถูกต้องตามสัญญาณจราจรเครื่องหมายจราจรที่ได้ติดตั้งไว้นะครับสำหรับผู้ใดนะครับที่ได้ฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามเนี่ยก็ต้องระวังโทษหรือปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนั่นเองครับคุณโชคทวี
ครับผมอย่างที่คุณทนายได้พูดไปนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะมีกฎหมายที่หนักแน่นสักแค่ไหนนะครับ แต่ถ้าประชาชนเราไม่เคารพกฎหมายเนี่ยนะครับ ในความเป็นจริงก็ยังมีผู้ที่เสียชีวิตหรือประสบอุบัติเหตุนะครับ จากการข้ามถนนบริเวณทางม้าลาย ให้พวกเราได้เห็นบ่อยครั้งนะครับ เอ่อ ต่อไปนะครับผมเดี๋ยวผมขอเชิญผู้ที่เคยประสบอุบัติเหตุนะครับ บริเวณทางม้าลายนะครับ ได้มาพูดคุยแล้วก็เล่าประสบการณ์นะครับ ให้พวกเราแล้วก็คุณผู้ชมทางบ้านได้รับฟังครับ
ครับผมนะครับเป็นผู้ที่ประสบอุบัติเหตุนะครับบนทางม้าลายนะครับ อุบัติเหตุครั้งนั้นนะครับทำให้ผมกลายเป็นคนพิการนะครับ แขนข้างนี้นะครับ ใช้งานไม่ได้ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ มันเป็นเหตุการณ์ที่เลวร้ายมากครับ เพราะว่าเกิดจากความประมาทของผมเอง และสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ คือเราไม่สามารถคาดการณ์ได้เลยว่าผู้ที่ขับขี่นะครับ จะหยุดหรือชะลอรถให้เราข้ามหรือไม่ครับ จึงทำให้บางครั้งนะครับ การที่เรารีบข้ามถนนมากเกินไปนะครับ โดยที่ไม่ได้ดูให้แน่ใจก่อนว่าไม่มีรถนะครับ หรือรถหยุดให้เรานะครับ จึงทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ เหตุการณ์ครั้งนี้ก็เช่นกันครับ เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นเร็วมากครับทำให้ผมไม่รู้สึกตัว และผมก็ฟื้นอีกทีนะครับ อยู่ที่โรงพยาบาลแล้วก็รู้ว่าตัวเองเป็นคนพิการไปแล้วครับผม
ต้องขอแสดงความเสียใจกับคุณด้วยนะครับ คุณภูมินทร์ครับ คุณเปอร์เหมือนมีอะไรจะพูดไหมครับ
ครับกรมขนส่งทางบกนะครับก็ได้ให้ข้อมูลมาว่านะครับอ่าถ้าขับรถด้วยความเร็ว แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยครับต้องใช้ระยะทางในการเบรกรถจนถึงรถหยุดเนี่ย แปดสิบ เมตรเลยนะครับและถ้าหากเบรกไม่ทันนะครับแรงปะทะขณะประสบอุบัติเหตุก็จะเท่ากับการตกตึกถึง สิบเก้า ชั้นเลยนะครับมีโอกาสที่จะทำให้ผู้ที่ประสบอุบัติเหตุนะครับถึงแก่ความตายได้ครับสำหรับผู้ที่ขับรถมาด้วยความเร็ว หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ จะมีระยะเบรกจนรถหยุดเนี่ย สามสิบสี่ เมตร แรงปะทะที่เกิดขึ้นก็จะเท่ากับการตกตึก แปด ชั้นครับ โดยผู้ประสบอุบัติเหตุนะครับอาจจะได้รับบาดเจ็บหรือบาดเจ็บสาหัสได้ครับ
ครับผมขอบคุณมาก แล้วเราควรทำอย่างไรล่ะครับ เพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุแบบนี้ขึ้นอีก ถึงเวลาแล้วหรือยังครับ ที่สังคมต้องเคลื่อนไหวควบคู่ไปด้วย หน่วยงานรัฐและเอกชน ควรร่วมมือกันลงโทษทางสังคมต่อผู้ที่กระทำความผิด ควบคู่ไปกับกฎหมายที่บังคับใช้ เมาแล้วขับ ขับรถเร็วโดยประมาท ฝ่าฝืนกฎจราจร จนเป็นเหตุให้คนบาดเจ็บหรือถึงแก่ชีวิต ไม่ควรเก็บให้เป็นเยี่ยงอย่างในหน่วยงานไม่ว่าจะรัฐหรือเอกชน และเมื่อทางม้าลายไม่มีความหมาย คนเลวไม่แยแสกฎหมาย คนบริสุทธิ์ต้องล้มตาย รายแล้วรายเล่า จะมีทางม้าลายไว้ทำไม ผมขอฝากสิ่งที่พวกผมได้พูดคุยกันในวันนี้ให้ทุกท่านที่รับชมได้นำกลับไปคิดนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน พบกันใหม่กับรายการโหนกระเช้า โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ